สวัสดีครับ ผมชาติจากช่อง Diy bychat วันนี้ผมจะพาวัดไตรแอกดีเสีย ด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ โดยการปรับย่านไปที่การวัดโอห์มหรือว่าค่าความต้านทานของเรานั่นเองครับ การวัดไตรแอกที่ดีเสียนะครับ เราจะวัด หก ครั้งจะขึ้นเพียง สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วค่าโอห์มที่พบจะแสดงให้เรารู้ออกมาเป็นตัวเลขเลยนะครับ ในกรณีที่เราจะใช้มิเตอร์ดิจิตอลในการวัดนะครับ สัญลักษณ์และรูปร่างของไตรแอกนะครับ พอจะรู้กันบ้างแล้วนะครับ ตามในภาพนี้เลยนะครับ ส่วนขาของอุปกรณ์นะครับ เขาจะ standard ในการวางตำแหน่งขา ขา เอ หนึ่ง หรือขา เอ็ม ที หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นขาแรกนะครับ เมื่อหันตัวอุปกรณ์เข้ามาหาตัวเรานะครับ ขา เอ สอง หรือขา เอ็ม ที สอง ก็คือเรียกชนิดหนึ่งชนิดใดก็ได้นะครับ ส่วนขาเกตก็คือขาที่สามนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวไตรแอกของจริงที่เราจะมาทำการวัดกันในวันนี้นะครับ วัดขาไตรแอกวันนี้นะครับ ผมจะใช้มิเตอร์ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ยี่ห้อ ยูนิขีดที แปดเก้าศูนย์ ดี ในการตรวจเช็ควันนี้นะครับ ผมก็จะปรับมิเตอร์ไปที่ตำแหน่งย่านของโอห์มนะครับ ถ้าใครปรับเผื่อไว้ต้องเข้าใจตรงนี้ว่าการปรับ range ที่สูงขึ้นไปนะครับ มันก็ได้ในการวัดนะนะครับ แต่มันก็จะมีค่าจุดทศนิยมที่มากขึ้นนะครับ การอ่านมันก็จะยากขึ้นนิดนึง ตรงนี้อยากให้เข้าใจว่าถ้าปรับสูงเกินไปมันอ่านยาก เราก็ปรับถอยลงมาประมาณนั้นนะครับ การอ่านค่ามันก็จะพอดีพอดีนะครับ แต่ถ้ามิเตอร์ใครนะครับ มีย่านโอห์ม automatic ก็วัดเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลตรงขั้นตอนเลือกย่านนี้นะครับ ขั้นตอนการวัดนะครับ จะเป็นไปตามแผ่นชีตใบนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้ดูก่อนวันไหนว่างก็หาอุปกรณ์มานั่งตรวจเช็คทำตามได้นะครับ วันนี้ก็ดูวิดีโอผมไปพลางๆก่อนนะครับ เป็นแนวทางเป็นความรู้ที่ควรจะศึกษาก่อนที่จะทำการวัดจริงนะครับ การวัดขาไตรแอกที่ดีเสียนะครับ ด้วยมิเตอร์ดิจิตอลวัด หก ครั้งขึ้นค่าโอห์ม สอง ครั้งนะครับ แสดงเป็นตัวเลขออกมานะครับ ตรงนี้นะครับผมเขียนเอาไว้ว่าขาไตรแอกนะครับ ขาไตรแอกนี่ก็คือมันจะเป็นง่ายๆก็คือจะเป็น เอ็ม ที หนึ่ง นะครับ กับขา เอ็ม ที สอง นะครับ ขา เอ็ม ที หนึ่ง เนี่ยจะใส่สายโพรบไฟบวก ขา เอ็ม ที สอง ก็จะใส่สายโพรบเป็นไฟลบนะครับ ผมจะไม่บอกว่าสายโพรบสีอะไรนะครับ ผมจะบอกว่าบวกหรือลบ ท่านจะต้องไปศึกษาไปหาข้อมูลของมิเตอร์ตัวเองว่าวัดค่าโอห์มเนี่ยมันมีไฟบวกไฟลบออกมาอย่างไงนะครับ เรามาเริ่มทำการวัดกันดีกว่านะครับ ผมจะปรับ range มิเตอร์ ไปย่านหกร้อยโอห์มนะครับ แล้วผมจะใช้ปากคีบในการช่วยวัดนะครับ สายสีแดงนะครับผมก็จะหนีบไปสายโพรบ ปากคีบสีดำก็จะหนีบมาที่โพรบสีดำนะครับ แล้วสายโพรบนี้ห้ามไปสัมผัสกับโลหะอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวการวัดค่ามันจะเพี้ยนนะครับทำให้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าไตรแอคดีหรือเสียนะครับ วัดครั้งที่หนึ่งนะครับขา เอ็ม ที หนึ่ง ใส่ไฟบวกเข้าไป นะครับนี่ ขา เอ็ม ที สอง ใส่ไฟลบเข้าไปนะครับ ค่าที่วัดได้มันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่คือการวัดครั้งที่หนึ่งนะครับ การวัดครั้งที่สองนะครับ ขา เอ็ม ที หนึ่ง ใส่ไฟลบเข้าไป ขา เอ็ม ที สอง ใส่ไฟบวกเข้าไปต้องไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นคือไม่ขึ้นนะครับถ้ากรณีขึ้นนิดนึงหรือขึ้นมาก ก็แสดงว่ามันจะต้องช็อตต้องรั่วหรือว่าต้องเสียนะครับคำว่าไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นนะครับ การวัดครั้งที่สาม ขา เอ็ม ที สอง จะต้องใส่ไฟบวกนะครับ แล้วขาเกต จะใส่ไฟลบ นะครับมันจะต้องไม่ขึ้นค่าโอห์มนะดูนะครับ การวัดครั้งที่สี่นะครับ ขา เอ็ม ที สอง จะต้องใส่ไฟลบ ขาเกต เอาไฟบวกใส่เข้าไป นะครับมันจะต้องไม่ขึ้นนะ ดูตามแผ่นชีทที่ผมเขียนให้ดูนะครับ วัดสี่ครั้งแล้วนะครับเหลืออีกสองครั้ง วัดครั้งที่ห้า ขา เอ็ม ที หนึ่ง ใส่ไฟบวก นี่นะครับ แล้วขาเกต จะต้องใส่ไฟลบนะครับ วัดครั้งนี้ค่าโอห์มจะต้องขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ค่าโอห์มจะขึ้นตั้งแต่ สิบโอห์มถึงหกร้อยโอห์มนะครับ สำหรับมิเตอร์ผมนะครับผมจะวัดได้ค่านี้ วัดครั้งที่หกครั้งสุดท้ายนะครับ ขา เอ็ม ที หนึ่ง จะต้องใส่ไฟลบเข้าไป ขาเกตนะครับจะต้องใส่ไฟบวก โอห์มก็จะต้องขึ้นนะครับ ครั้งนี้ ครั้งที่ห้ากับครั้งที่หกนะครับ ถ้าวัดตามสเต็ปที่ผมแนะนำไปนะครับ ค่าความต้านทานก็จะขึ้น ขึ้นมาเป็นตัวเลขให้เราเห็นเลยถึงสองครั้งนะครับ ค่าก็จะไม่หนีกันมากมายนัก แต่มันก็ต้องมีลดหลั่นกันบ้างนะครับ ค่าโอห์มที่ขึ้นจะมากหรือน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเบอร์ของตัวไตรแอกเองนะครับ ถ้าเช็คไตรแอกแล้วผิดแปลกไปจากนี้นะครับ แสดงว่าไตรแอกตัวนั้นเสีย เช่นไตรแอกช็อต หรือขาดหรือรั่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเก่าหรือของใหม่ หรือเพิ่งซื้อมาก็ตามนะครับ อาการเสียของอุปกรณ์มันเกิดขึ้นได้ทุกกรณีครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ให้แน่ใจก่อนที่จะนำไปใช้งานครับ ตัวเล็กนี้การวัดก็เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นวัดครั้งที่หนึ่ง ขา เอ็ม ที หนึ่ง ก็ใส่บวกเข้าไป ขา เอ็ม ที สอง ใส่ลบเข้าไปนะครับ ค่าโอห์มมันจะต้องไม่ขึ้น เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นนะ การวัดครั้งที่สอง ขาไตรแอก เอ็ม ที หนึ่ง จะต้องเป็นลบ ขา เอ็ม ที สอง จะต้องเป็นบวก ค่าที่ได้จะต้องไม่ขึ้นนะครับ นี่ มันสลับกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ให้เห็นความแตกต่างในการตรวจเช็ค วัดครั้งที่สามนะครับ ขา เอ็ม ที สอง จะต้องเป็นบวก ขาเกตจะต้องเป็นลบ มันจะต้องไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ค่าโอห์มไม่ขึ้นนะ แล้วการวัดครั้งที่สี่ ขา เอ็ม ที สอง จะต้องเป็นลบ ขาเกตจะต้องใส่ไฟบวกเข้าไป จะต้องไม่ขึ้น เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นค่าโอห์มนะ แล้วการวัดครั้งที่ห้า ขา เอ็ม ที หนึ่ง จะต้องเป็นบวก ขาเกตจะต้องเป็นลบ จะต้องขึ้นค่าโอห์มระหว่าง สิบ โอห์มถึง หกร้อย โอห์มนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ค่าโอห์มฟ้องขึ้นมาแล้ว ห้าร้อยหกสิบเก้า โอห์มนะครับ การวัดครั้งที่หก ครั้งสุดท้ายนะครับ ขา เอ็ม ที หนึ่ง ใส่ไฟลบเข้าไป ขาเกตใส่ไฟบวก ค่าโอห์มก็จะขึ้นนะครับ ค่าโอห์มมันก็มีบวกลบกันบ้าง มันจะไม่เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่ามิเตอร์มันก็มีช่วงสายที่สูญเสียกำลังไปบ้างนะครับ ตรงนี้ให้เข้าใจตามนั้นนะนะครับ แล้วสำหรับการที่จะ trig ขาอุปกรณ์นะครับ มิเตอร์ดิจิตอลไม่สามารถนำไป trig ขาอุปกรณ์ให้ ทำงานค้างได้นะครับ มันไม่มีเครื่องมือชนิดใดนะครับที่ซื้อมาได้ครั้งเดียวแล้วสามารถใช้งานได้ทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับ แล้ววันนี้ผมมีเครื่องมือที่จะทดสอบ trig ขาอุปกรณ์ไตรแอค ให้ทำงานค้างนะครับ ส่วนใครจะ นำไปเป็นแบบอย่างหรือว่าจะไปทำตามอย่างก็ได้ อันนี้เป็นเป็นวิธีการส่วนตัวของผมนะครับ ที่จะแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์เครื่องมือทดสอบในการ trig ขาอุปกรณ์ไตรแอคครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มีรางถ่านลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งสล็อตนะครับ เพื่อก็มาใส่ถ่านได้หนึ่งก้อนนั่นเองนะครับ ถ่านก็ ผมก็จะเก็บมาจากไฟฉายคาดหัวนะครับ ไฟฉายที่มันเสียแล้วนะครับเนี่ย เก็บมาถอดเอาแบตเตอรี่ในในนี้นะครับ ก้อนที่ยังดีก็มีนะครับ ก็เก็บมาใช้งานในการตรวจสอบวันนี้ แล้วกรณีที่ เราจะชาร์จถ่าน พวกนี้นะครับ ก็ลงทุนซื้อรางชาร์จถ่านลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มาใช้นะครับ ก็จะสะดวกในการใช้งานและก็การชาร์จขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็มีหลายรายการนะครับ ปากคีบแบตมั่ง สายก็เป็นสายไฟสีแดงกับสีดำนะครับ ในการ ไม่สับสนในการใช้งาน แล้วก็มี แอล อี ดี นะครับ Light Emitting Diode นะครับ ในการนำมาทดสอบในครั้งนี้ แอล อี ดี เนี่ย มันก็ต้องใช้เม็ดโตหน่อยนะครับ ประมาณที่ผมใช้ไม้บรรทัดวัดเนี่ย มันก็ ห้ามิลลิเมตร นะครับ วัดที่หัวของดวงไฟเนี่ย เราก็มาสังเกตว่า ขาที่ยาวเนี่ยมันจะเป็นขาบวก นะครับ ขายาวเป็นขาบวก แล้วผมก็จะถ่างไว้ห่างๆ ไม่ให้แตะกันนะครับ ขาบวก จะอ้าออกไปนะ เนี่ย อันนี้ผมก็เอาขาบวกอ้าออกไป บางครั้งมันก็ไม่ติดนะครับ แอล อี ดี มันก็ไม่ติด ขอให้ถ้าไม่ติดก็เปลี่ยนดวงไฟดวงใหม่ก็ มันบางครั้งมันก็ติด บางครั้งมันก็ไม่ติด ก็ลอง หาวิธีทดสอบเอานะครับ การทิกขาอุปกรณ์ให้ทำงานค้างสถานะนะครับ ผมจะทิกตามแผ่นชีตใบนี้นะครับ นี่ผม เขียนไว้ให้ดูแบบ ทำตามได้นะครับ ไม่งงไม่สับสน ตามนี้เลยนะครับ ขั้วของแบตเตอรี่ไฟบวกนะครับ ก็มาหนีบเข้าที่ เอ็ม ที หนึ่ง สายไฟลบ จากขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมา ขั้วของ แอล อี ดี ที่เป็นลบนะครับเนี่ยตรงนี้นะ บนนี้เป็นกระดาษนะครับมันก็เลยไม่ช็อตไม่ต้องกลัวเป็นสื่อแต่อย่างใดนะครับ แล้วขา เอ็ม ที สอง ขา เอ็ม ที สอง นะครับผมก็จะ เนี่ยสายพ่วง ก็ผมก็หนีบเข้าไป แล้วอีกขาหนึ่งที่จุดจ้ำขา เอ็ม ที สอง นะครับ ผมก็จะต่อมาหนีบไว้กับขั้วบวก ขั้วบวกของ แอล อี ดี นะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ แบตเตอรี่ของลิเธียมไอออนเข้าไปนะครับใส่ให้ตรงขั้วแล้วกันนะครับ ดันเข้าไป ชุดนี้ผมจะให้ไตรแอกเนี่ยทำงานค้างสถานะนะครับผมก็จะทำการทิกขาเกตเข้าไปด้วยไฟบวกนะครับตรงนี้ คอยดู แอล อี ดี นะครับ ที่ขาเกตนี่เห็นไหมครับ แอล อี ดี สีแดงก็เปล่งแสงออกมาแล้วนะครับเมื่อจะทำการปิด ก็บันทึกที่ขา เอ็ม ที หนึ่ง นี่ การทดสอบแบบง่ายๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับคอยดูนะผมจะทิกให้เขาออนทำงานค้างสถานะก็เอาไฟบวกเนี่ยมาทิกเข้าไป นี่ เห็นไหมครับ แอล อี ดี ทำงานแล้ว เมื่อเวลาจะปิดเราก็ทิกเข้าไปที่ขา เอ็ม ที หนึ่ง ตามนั้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาทิกด้วยไฟลบนะครับตามวงจรนี้นะครับผมเขียนเอาไว้ ลองไปทำตามดูได้นะครับ นำไฟลบไปเข้าขา เอ็ม ที หนึ่ง นำไฟบวกเนี่ย แต่เราก็ต้องกลับ แอล อี ดี ด้วยนะนะครับก็คือมามาอยู่กับ แอล อี ดี ที่เป็นขาบวกเนี่ยเห็นไหมครับว่า ผมสลับ แบตเตอรี่นะครับ แอล อี ดี เราก็ต้องกลับด้วยนะครับไม่ใช่ว่า แอล อี ดี ไว้ ลักษณะแบบนั้นนะครับ นี่สาย จัมป์นะครับ ผมก็หนีบเข้าไป ไฟลบไปหนีบที่ เอ็ม ที สอง นี่นะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งก็มาหนีบไว้ที่ แล้วผมจะทำการทิกขาอุปกรณ์ให้อุปกรณ์ค้างสถานะทำงานนะครับ สามารถทิกได้ทั้งไฟบวกและไฟลบนะครับอ่าผมจะทิกขาเกตแล้วนะเพื่อให้ ไตรแอกทำงานนะครับไฟ แอล อี ดี ก็จะติด นี่เห็นไหมครับว่ามันติดค้างแล้ว อ่าถ้าจะหยุดทำงาน ก็ไปทิกขา เอ็ม ที หนึ่ง นะครับ ขาที่จะทิกต้องมาจากขา เอ็ม ที สอง เท่านั้นจะเป็นไฟบวกหรือไฟลบก็ตามนะครับ นี่ใครดูนะผมจะทิกให้ดูอีก นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ ถ้าจะหยุดทำงานก็ไปแตะที่ เอ็ม ที หนึ่ง มาทำการทิก ไตรแอกตัวเล็กบ้างนะครับ ก็ เอ็ม ที หนึ่ง ไฟบวก เอ็ม ที สอง ก็ไฟบวกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มาหา แอล อี ดี ขั้วบวก แต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็น ขั้วลบก็ หนีบสายลบเข้าไปนะครับ ตามวงจรที่ผมบอกไว้นะ ส่วนจะให้เขาทำงานก็ทิกขาเข้าไป นี่ เห็นไหมครับ เมื่อจะหยุด ก็ทิก ขา เอ็ม ที หนึ่ง เมื่อจะให้เขาทำงานก็ทิกเข้าไปขาเกต แอล อี ดี ก็จะทำงานเห็นไหมครับ นี่ on off เห็นไหมครับ ดูที่ แอล อี ดี นะ on off เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน เปลี่ยนเม็ด แอล อี ดี ดูนะครับ ว่าจะทำงานไหม อ่า อันนี้ไปบวก อันนี้ไฟลบ ก็หนีบเข้าไป มาดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แอล อี ดี สีน้ำเงินนะครับ สีฟ้า เห็นไหมครับ อ่า ไว้ให้เขาหยุดทำงาน นี่นะครับ on เดี๋ยวมันแตะกัน off นะครับ อ้าว แล้วผมจะใช้ไฟลบในการทิก นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนไป อันนี้ก็กลับหัวถ่านแบตเตอรี่ลงมานะครับ ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ ไปเป็นไฟ ไฟบวกของ นี่ แอล อี ดี ก็ต้องกลับด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า เอาสลับไฟทิกแล้วก็ แอล อี ดี ยังอยู่อย่างนั้น เดี๋ยว แอล อี ดี ไม่ขาด วันนี้ผมไม่รู้เรื่องด้วยนะ นะครับ อันนี้ อันนี้ก็หนีบเข้าไป ลบ นะครับ จะให้ แอล อี ดี ตัวนี้ทำงานนะนะ ใช้ไฟลบทิก นี่ เออ เห็นไหมครับ อ่า ให้หยุดทำงานนะครับ ให้ทำงาน ให้หยุด นะครับ บางคนก็จะบอกว่าผมจะใช้มิเตอร์เข็มวัดไปเลยนะครับ เที่ยวเดียว ถึงจะอ่านค่าโอห์มลำบาก แต่ก็สามารถทิกขาอุปกรณ์ได้นะครับ เบ็ดเสร็จเป็นการทำงานครั้งเดียวไปเลยนะครับ แต่ว่าบางคนชอบเห็นตัวเลข หรือว่ามี มิเตอร์ดิจิตอล ก็ นำมาใช้วัดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคลที่จะเลือกใช้เครื่องมือชนิดนั้นๆนะครับ ถ้าท่านใดใฝ่หาความรู้ ได้ดูคลิปวันนี้ของผมแล้วนะครับนำความรู้ในวันนี้ ไป ทำตามในวิดีโอนะครับ ส่วนถ้าใครที่สงสัยหรือว่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทักทายแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้ใต้คลิปนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ